จิตรา ร้องไห้อีกแล้วเหรอ มันเป็นอะไรนักหนา ไม่ชอบข้าขุนไทยขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้หนีตามไปหัวหมูขวัญไปแบบนั้นน่ะ
คุณไทย นี่มันตำหนักส่วนตัว ถึงแม้ว่าจะเป็นพระคู่มั่น แต่เราก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน จะทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้อง ตำหนักส่วนตัว ข้าไม่มีสิทธิ์เหรอ ว่าที่พระคุมัน กลับปล่อยให้เธอ หนีตามไปกับไอ้หัวหมูควัน รู้ไหมว่าข้าอับอายมากแค่ไหนจิตรา
จะอาย มันมีเรื่องน่าอายมากกว่านี้ ก็รู้นี่ ว่าวันนั้นข้าหนีตามหัวหมู่ขวัญ อยากรู้ไหม อีเรื่องน่าอายที่เขาว่า มันหมายความว่ายังไง เพราะว่าข้าจิตรา ไม่ใช่หญิงสาวบริสุทธิ์อย่างที่ท่านคิด ตอนนี้ข้ามีลูกแล้ว แล้วลูกของข้า พ่อของเขาก็คือหัวหมูขวัญ เจ้ารู้แบบนี้ล้มเลิกงานแต่งได้หรือยัง
จิตรา ข้ามันด้วยไกวหัวหมูขวัญตรงไหน ข้ายอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าอุปราช มันยังน้อยพอสำหรับเจ้าข้าคิดว่าเป็นแค่ศักดิ์ศรีข้า จิตรา ข้ายอมทำทุกอย่าง ยอมทำให้เธอหันมามองข้า ฟังไว้ให้ดีนะ ข้ายอมทำถึงแม้กระทั่ง หลอกล่อให้พระองค์ท่านเมคีนออกนอกพระนคร กู ยังฆ่าในมือกูเองเลย
ไอ้คนไทย มึงฆ่าพ่อกูเหรออีชาชั่ว เลว สารเลว
จิตรา
ไปเลยไป
จิตราข้าไม่ได้ทำจิตราข้าไม่ได้ทำจิตราข้าไม่ได้ทำ
เสด็จแม่ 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 เสด็จแม่